บันทึกไทยเบฟหน้านี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทย ผู้เสวยราชยาวนานที่สุด โดยทรงครองราชสมบัติได้ เจ็ดสิบ ปี นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ก็ทรงมีพระราชดำริก่อเกิดโครงการต่างๆ ถึง สี่พัน โครงการ และทรงได้พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหลักปรัชญาที่สอดคล้องกับการดำรงชีวิตของคนไทย เพื่อช่วยเหลือพสกนิกร และเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศชาติ
เป็นความทุกข์ยิ่งใหญ่ไทยประเทศ ราชเวศร่ำไห้อาลัยหา แผ่นดินทองนองกล้ำด้วยน้ำตา ทะทรงลาล่วงลับไม่กลับคืน เหมือนร่มโพพ่อเอ่ยเคยแผ่ปก ผองพสกทั้งถิ่นไทยได้ร่มรื่น สิ้นแล้วโพทองใหญ่ที่หยัดยืน สร้อยสะอื้นฝืนคงดำรงไป จะประพฤติตนดีเป็นศรีชาติ ขอเป็นข้ารองพระบาททุกสมัย ยึดแนวทางเอกองค์พระทรงชัย เปี่ยมด้วยใจเทิดบูชาไม่คลาคลาย ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน